สวัสดีค่ะ พี่น้องที่มาเป็นครั้งแรก แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันธนัญภรณ์เกิดผล สมาชิกคริสตจักรแห่งพันธสัญญาแห่งนี้นะคะ ปัจจุบันดิฉันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการท่องเที่ยวโครงการพัฒนาดอยตุงมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง วันนี้อยากจะมาเป็นพยานในเรื่องที่พระเจ้าอวยพรในหน้าที่การงานค่ะ ดิฉันต้องขอ กลับไปถึงดิฉันเข้ามาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรนะคะ ดิฉัน ได้รับการชักชวนจากสามีให้เข้ามารู้จักพระเจ้าเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ ในอดีตก่อนที่ดิฉันจะมารู้จักพระเจ้านะคะ ดิฉันมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ความมั่นคงในหน้าที่การงานและความมั่งคั่งของทรัพย์สินที่มี จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะยึดเหนี่ยวไว้ได้ จนกระทั่งดิฉันเองเนี่ยทำงานหนักทุกอย่างที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่บ้างานคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วดิฉันเองก็ได้เข้าทำงานใน บริษัทนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดิฉันได้รับในขณะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงอยู่ในระดับผู้บริหาร แล้วก็มีรายได้หรือเงินเดือนเนี่ย เป็นจำนวนเลข6หลักขึ้นไปนะคะ อันนี้ยังไม่รวมกับ ผลประโยชน์ที่ได้รับแบ่งจากบริษัท แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นต่างๆด้วย คือเคยได้รับถึงตัวเลข7หลัก ซึ่งทำให้ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะคะ จนกระทั่ง เวลาแห่งความไว้วางใจพระเจ้าก็มาถึง จนเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเกิดขึ้น บริษัทที่ดิฉันคิดว่ามั่นคง แล้วในสังคมคิดว่ามั่นคงเนี่ยได้ปิดตัวลง ดิฉันต้องเป็นคนที่ตกงาน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตนะคะ ชีวิตการทำงานที่ผ่านมามีแต่ มีคนมาเสนองานให้ อยู่ที่ว่าดิฉันจะตัดสินใจเลือกที่จะอยู่หรือเลือกที่จะไปกับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น แต่เมื่อมาเจอสภาวะที่ดิฉันตกงาน ดิฉันเองเนี่ยค่อนข้างปรับตัวลำบาก แล้วการตกงานครั้งนั้นเป็นการตกงานที่ยาวนานมาก คือถึง 5 เดือน ในขณะที่ค่าใช้จ่ายของดิฉันเนี่ยยังคงที่ นะคะ คือมี การผ่อนบ้านก็ต้องผ่อน แล้วก็ดิฉันเองเนี่ยมีอสังหาริมทรัพย์อยู่หลายที่ด้วยกันนะคะทำให้ค่าใช้จ่ายเป็นเงินก้อนใหญ่ เงินเก็บเนี่ยก็ได้หมดไปจาก ที่เราเก็บอยู่นะคะในบัญชี จนกระทั่ง เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้ว ที่จะมีเงินเหลือใช้จ่ายแล้วก็เหลือผ่อนบ้าน ในเวลานั้นเนี่ยดิฉันได้หันกลับมา อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างจริงจังนะคะ เพื่อที่จะให้พระเจ้าเนี่ยตอบคำอธิษฐาน ดิฉันได้ส่งในขณะเดียวกันดิฉันก็ได้ส่งใบสมัครไป สมัครงานมากกว่า50แห่ง ไม่มีที่ไหนที่ใดตอบรับดิฉันเลยเนื่องจากว่า สภาพเศรษฐกิจรวมไปถึงการ ชุมนุมทางการเมือง ทำให้มีผลกระทบเป็นองค์รวมนะคะทำให้ดิฉันเนี่ยไม่ได้ถูกเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์งานและประกอบกับตำแหน่งผู้บริหารในเวลานั้น เงินเดือนที่จะจ้างเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้งานเนี่ย ค่อนข้างต่ำจนเป็นศูนย์หรือไม่มีเลยนะคะ เมื่อดิฉันได้อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างหนัก ดิฉันก็เห็นพระเจ้าเนี่ยเคลื่อน บางอย่างผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ ดิฉันได้ถูกติดต่อจาก มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะคะก็คือที่ทำงานในปัจจุบันให้เข้ามาสัมภาษณ์นะคะ ครั้งแรกดิฉันก็รู้สึกว่างานนี้ต้องเป็นน้ำพระทัยที่มาจากพระเจ้าแน่ๆเพราะว่า มันเป็นงานคนละสายงานกับที่ดิฉันได้ร่ำเรียนหรือว่าเคยทำมานะคะ จากนั้นเนี่ย พี่น้องทุกคนในแคร์ในคริสตจักรรวมไปถึงผู้นำเนี่ยก็พยายามอธิษฐานเผื่อดิฉันสิ่งหนึ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือยามที่ดิฉันทุกข์ดิฉันก็ไม่ได้ทุกข์แต่คนเดียวแต่เพียงผู้เดียว ก็ยังมีพี่น้องยังมี ผู้นำหัวหน้าแคร์พ่อแก่แม่แก่ที่ห่วงใยดิฉันแล้วก็มาร่วมทุกข์กับดิฉันด้วยทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาอธิษฐานเผื่อดิฉันอย่างจริงจังทำให้ดิฉันเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งมากนะคะ ฉันเองก็ อดอาหารอธิษฐานอีกครั้งสำหรับ การไปสัมภาษณ์ครั้งที่สองเนื่องจากว่าการไปสัมภาษณ์ครั้งแรกเนี่ย ผลการ สัมภาษณ์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเมื่อดิฉันกลับมาอธิษฐานอดอาหาร ครั้งที่สองดิฉันสามารถผ่านได้อย่างฉลุยไปจนถึงบอร์ดคณะกรรมการใหญ่นะคะแล้วสุดท้ายณวันนั้นเขาก็ได้ตอบรับดิฉันเข้าทำงานแต่มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น คือพระเจ้าเองเนี่ยก็ได้ ดูแลดิฉันเป็นอย่างดี ไม่ใช่เพียงว่า ดิฉันมาสมัครงานในตำแหน่งที่อยู่ในระดับที่พอยอมรับได้แต่พระเจ้าเองก็ไม่ให้คนของพระองค์เนี่ยเป็นหางนะคะพระองค์ก็ยกชูคนของพระองค์ให้ขึ้นเป็นหัวโดยที่คณะกรรมการได้พิจารณาจากการสัมภาษณ์แล้วประสบการณ์แต่งตั้งให้ดิฉันในตำแหน่งที่ดิฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะสมัครเอาไว้คือเป็นผู้อำนวยการฝ่ายท่องเที่ยวซึ่งถ้าเทียบกับระดับเอกชนก็หมายถึงเป็นผู้จัดการทั่วไปนะคะหรือ General Manager ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงมากสำหรับดิฉัน แล้วก็มีรายได้ที่พอเพียงนะคะเข้ามา ในยามที่ไม่น่าเชื่อเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบนี้ในยามเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ พอหลังจากนั้น2 สัปดาห์ดิฉันได้รับการติดต่อจากรายการทีวีที่จะเข้ามา สัมภาษณ์นะคะแล้วก็นำไปลงรายการ The Giving จากการถ่ายทำหรือออกรายการในครั้งนี้ทำให้ดิฉันเป็นที่รู้จักของลูกค้าแล้วก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นเป็นที่ยอมรับนะคะดิฉันก็รู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นพระพรที่สำคัญสำหรับชีวิตอีกอย่างหนึ่งค่ะสุดท้ายนี้อยากหนุนใจแขกผู้มีเกียรติที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ให้ท่านเชื่อวางใจในพระเจ้า ลองเดินติดตามพระเจ้าดูพระเจ้าผู้จัดเตรียมนะคะพระองค์จะวางแผนและจัดเตรียมทุกสิ่งในชีวิตให้กับท่านและความรักความมั่นคงที่มาจากพระเจ้าก็จะเป็นคำตอบของชีวิตค่ะอยากหนุนใจพี่น้องในคริสตจักรทุกท่านนะคะ ให้อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อนะคะ พระองค์เป็นพระเจ้าที่จะยกชูคนของพระองค์ขึ้นเป็นหัวไม่ให้เป็นหาง ชีวิตที่เดินติดตามพระเจ้าจะมีแต่สูงขึ้นทางเดียว ดังที่พระเจ้าได้ทรงสัญญากับเราไว้ในพระธรรมฮิบรูบทที่10ข้อ35เหตุฉะนั้นขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่านซึ่งจะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่พระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ